ทุกคนเห็นไหมคะ ผัดกะเพรา เห็นไหมคะ <coughs> ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอโทษ ผัดมาม่ากะเพรานะคะ มาม่าผัดกะเพรา เห็นไหมคะ ลวกเส้นลวกมาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อืม ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูเส้นเหมือนเดิม แต่ไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ เห็นไหมคะ อืม เห็นไหมคะ เพราะว่าจะไม่ทานเผ็ดค่ะ ก็เผ็ดใช้ได้นะคะ อ่าฮะ เติมน้ำมันหน่อยนึง เห็นไหมคะ เมนู <coughs> เป็นเมนูง่าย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 มากสำหรับเรานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะ เพราะว่า เห็นไหมคะ กุ้งยั่วๆเลย ใส่กุ้งเยอะมาก เห็นไหมคะ เป็นเมนูที่ ง่ายมาก ทำเองกินเอง เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูมันกับว่า <laughs> เห็นไหมคะ ผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเส้นมาม่ากับกุ้งนะคะ กุ้งเยอะมากเลย กุ้งมากกว่าเส้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ง่ายๆ ทำง่ายมากเลยนะคะ <coughs> ลืมลืมลืม ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ที่ต้นหอม <laughs> ใส่ <coughs> ใส่เลย โอ้โห เห็นไหมคะ อืม ก็เป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ ทำรับประทานเองนะคะ เห็นไหม ใครบอกว่าไม่น่าทาน เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ยั่วไหมล่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ไม่ต้องปรุงเครื่องนะคะ เพราะว่า ไม่ทานเผ็ดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อือฮึ เดี๋ยวใส่จานให้ดูนะคะ เดี๋ยวใส่จานให้ดูนะคะ โอเคนะคะ น่าทานไหม ง่ายๆเนาะแต่ก็น่าอร่อยอยู่นะ เมนูวันนี้ก็ <coughs> ง่ายมากเห็นไหม ยั่วๆนะคะ เดี๋ยวลองใส่จาน โอเคนะคะ